ชวนท่านผู้ชมอ่านสัญญาณการเลื่อนโหวตนายกนะครับ เพราะถ้าหากยิ่งเลื่อนออกไปก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่สำหรับสถานการณ์ทางการเมืองของไทย มาที่จุดเริ่มต้นครับคุณประจักษ์ ก็คือการเลื่อนการพิจารณารับคำร้องหรือไม่รับคำร้อง ของผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมการไม่ให้โหวตชื่อของคุณพิธาซ้ำรอบที่สองเนี่ย อันนี้มันมีเรื่องการเมืองอยู่ด้วยไหม
ครับ คือถ้ามองกันแบบผิวเผิน
ครับ
มองกันแบบเล่นๆคือไม่ต้องมองลึกลงไปมากมองจริงก็ได้แต่ว่าไม่ต้องมองลึกลงไปมากนะครับ
ครับ
เรื่องการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับไว้พิจารณา หรือแม้แต่การพิจารณาว่าจะข้ามอำนาจศาลหรือไม่เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่น่าจะใช้เวลาถึงสองสัปดาห์นะ
อืม
น่าจะใช้เวลาที่มันเร็วกว่านั้น
ครับ
พอกลายเป็นว่าใช้เวลาถึงสองสัปดาห์อย่างเร็วที่สุดสิบหกสิงหาคม
ครับ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่นำไปสู่การตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าตกลงมันมีนัยยะ
อืม
อย่างอื่นเคลือบแฝงหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนัยยะในเชิงทางการเมือง
ครับ
ต้องการที่จะยื้อเวลาออกไปเพื่อให้การเจรจาที่ยังไม่ลงตัวหรือมีอะไรที่ยังจะต้องมีการทบทวนเอาให้จบหรือเปล่า
อืม
มันก็มีนัยยะที่สามารถมองได้
อะไรที่อยู่ในนี้เยอะไหมเรื่องของการต่อรองเก้าอี้หรือการฟอร์มรัฐบาลจะอยู่ในไส้ในในช่วงเวลานี้ไหม
ก็น่าจะอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือเมื่อสักครู่เราพูดถึงการมองแบบผิวเผินมองไม่ต้องลึกแต่ถ้ามองให้ลึกลงไปนะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ ครับ ครับ
คุณเจษฎาเป็นไปได้ว่าทางศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
เพราะมันจะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการปกครองในระบบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือพูดให้แคบลงไปก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมองเห็น ช่องทาง
อืม
ว่ามันน่าจะสอดคล้องกับสิ่งที่สสพรรคก้าวไกลอภิปรายไว้เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ครับ
บอกว่านี่มันไม่ใช่ญัตติทั่วไป
อืม
มันถูกแยกออกมาพิเศษ
ครับ
เป็นเรื่องว่าด้วยการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี
อืม
ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้นะสมมุติออกมาในทางนี้นะ
ครับ
นี่อาจจะนำไปสู่การพลิกโฉมอีกรอบหนึ่งก็คือคุณพิธาสามารถที่จะเสนอชื่อ ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สองหรือรอบที่สามได้
อืม
นี่มันจะทำให้สถานการณ์พลิกผันเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าทำให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องใช้เวลาในการคิดนานหน่อย
ครับอันนี้ก็คือมองในแง่ดีว่าศาลพยายามจะมองในแง่ที่เป็นไปได้
ครับ
อาจจะเป็นไปตามข้อท้วงติงก็ได้
ใช่ มันก็เป็นไปตามตามแนวทางซึ่งน่าจะเป็นทางออกสำคัญ
อืม
สำหรับเรื่องปมปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยบางคนอาจจะถามว่าได้ตกลงมันมีผลกระทบ
ครับ
เกิดขึ้นยังไงบ้างกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเลื่อนคำวินิจฉัยออกไปว่าจะรับหรือไม่รับเนี่ย
อืม อย่างน้อยเราก็เห็นเรื่องของการโหวตเลื่อนนายกมันต้องเลื่อนออกไปสองสัปดาห์ชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะ
ใช่ การ โหวตเลือกนายกก็ดีการตั้งรัฐบาลก็ดีเนี่ยจะล่าช้าออกไปอย่างน้อยก็สองสัปดาห์
ครับ
คราวนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งปีหกสอง
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เวลาสองเดือนกับอีกประมาณสิบวัน
รอบเดียว อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ผ่านไปกำลังจะครบสามเดือนแล้วครับ
อืม
ยังไม่รู้ว่าจะได้โหวตเมื่อไหร่
ครับ
นะอย่างน้อยนี่ที่สุดเนี่ยสามเดือนครึ่งแน่ๆจะมากกว่านั้นหรือเปล่าเราไม่ไม่รู้นี่คือสิ่งที่มันเป็นผลพวงที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากความอึมครึมของสถานการณ์โดยทั่วไปผู้คนที่เป็นคอการเมืองอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปการแสดงออกหรือการตั้งเป็นคำถามเนี่ยมันมีเกิดขึ้นตามมา
อ่า ครับ อืม ครับ
ขณะเดียวกันในมุมของคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง
ครับ
หรือคอการเมืองทั้งหลาย ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับไปเห็นสอดคล้องกับในมุมมองของนักวิชาการบางส่วนซึ่งเปิดประเด็นแล้วก็พูดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนหน้านี้
อืม
บอกว่าที่การจัดตั้งรัฐบาลมันยืดเยื้อคาราคาซังไปไม่ถึงไหนสักทีเพราะมันเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มชนชั้นนำ
อืม
และกลุ่มนายทหาร
ครับ
ที่มีอำนาจโดยวิธีการไม่ปกติ
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น
อืม
ไม่ต้องการเห็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ตัวเองอาจจะเคยได้
ครับ
หรือบทบาทที่ตัวเองเคยมีนั้นถูกกระทบ
อืม
หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแนวนโยบายในขั้วเสรีนิยม
ครับ
ที่นำโดยพรรคก้าวไกล
อ่า
ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งก็มองข้ามไปถึงกรณีของคุณทักษิณชินวัตร
ครับ
เข้ามามีบทบาทมาอยู่ในสมการทางการเมืองณปัจจุบันเนี่ย
อืม
เพราะถูกมองว่านี่เข้ามาในฐานะตัวแทนของขั้วอนุรักษ์นิยมหรือเปล่า
อืม
เพื่อที่จะเข้ามาชนเพื่อมายันกับทางพรรคก้าวไกล
อืม
เพราะถ้าพูดถึงมวลชนเนี่ยคุณทักษิณก็มีมวลชนคือเสื้อแดงอยู่แล้ว
ครับ
สามารถชนกับด้อมส้มได้
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมองไปถึงเรื่องบารมี
อืม
เรื่องของ การเป็นคนที่มีศักยภาพเพราะว่าในขั้วของอนุรักษ์นิยมเนี่ยพอหมดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านวางมือออกไปเนี่ยก็ไม่มีใครแล้วครับ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นก็จริงแล้วคุณทักษิณคนเดียว
ครับ
เอาคุณทักษิณเข้ามาค้ำยันตรงนี้เพื่อที่จะรับมือกับก้าวไกลแลกกับการได้เดินทางกลับบ้านเลี้ยงหลานหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ถูกมองข้ามออกมานะครับจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
อืม นี่ใครได้ผลประโยชน์จากการยื้อออกไปเนี่ย ยิ่งเลื่อนโหวตนายกออกไปการรักษาการก็นานออกไป
ครับ
บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในโครงสร้างทางสังคมของเราก็อยู่ต่อไป
อืมก็ก็ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่อ้างถึงคำพูดของนักวิชาการกับคนในแวดวงการเมืองน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าว่าอย่างไร
อ่า ครับ
คราวนี้ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งคุณเจษฎาบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงเราจะหาทางออกกันอย่างไร
ครับ นั่นน่ะสิมันพอมีทางออกจากภาวะที่มันยังคลุมเครือแบบนี้ไหม
หาทางออกได้หรือเปล่า ใช่คือความจริงเนี่ยก่อนที่เราจะเห็นการประชุมรัฐสภาเมื่อวันศุกร์นะ
ครับ
คือความจริงผมไปคุยกับบรรดากูรูนักวิชาการหลายคนนะครับท่านบอกว่าแนวทางเดียวที่แก้ไขปัญหาหาทางออกเรื่องนี้ไม่ต้องเจอทางตัน
อืม ครับ
ที่ได้ผลที่สุดตรงที่สุดและเร็วที่สุด
อ่า
คืออะไรรู้ไหมคือพลิกมติ ของที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ครับ
อันนี้เป็นมุมมองของนักวิชาการและกูรูทางการเมืองนะผมไม่ได้พูดเองนะ
ครับ
เขาบอกว่าต้องพลิกมติตรงนี้ให้ได้
อืม
คือถ้าพลิกมติเรื่องนี้กลับมาเนี่ยมันจะทำให้สามารถที่จะเดินหน้าไปได้
ครับ
นะฮะคือในแง่ของการขับเคลื่อนก็สามารถขับเคลื่อนไปได้
อืม
เพราะถ้าเกิดว่ามีการพลิกมติเกิดขึ้นคำว่าพลิกมติมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์พุ่งเป้าไปที่อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทา
ครับ
ตอนที่มีการพิจารณาครั้งแรกว่าตกลงไปข้อเสนอที่เป็นญัตติคุณเจษฎาคงจำได้
อืม น่าจะใช้ดุลยพินิจได้อ่า
ตอนนั้น ใช่ใช่บางคนบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ใช้ดุลยพินิจ
ครับ
ในการพิจารณาแต่ว่าในวงในเนี่ยคนใกล้ชิดอาจารย์วันนอร์เนี่ยบอกกับผมบอกว่าเกรงว่าถ้าใช้ดุลยพินิจแล้วจะถูกฟ้องกลับ
ครับ อ่า
ก็จะถูกฟ้องร้องกลายเป็นคดีความขึ้นมาเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้การใช้ดุลยพินิจของประธาน
ครับ
รัฐสภาเนี่ยอย่างกรณีของคุณสมศักดิ์สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์
อืม อืม
ก็เคยโดนมาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเรื่องนี้ให้กับที่ประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาตัดสิน
อืม
คราวนี้พอมันออกมาแล้วเสียงส่วนใหญ่มันกลายเป็นที่มาของการผูกปมเงื่อน
ครับ
ที่ทำให้มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้
ครับ
มันติดไปหมดตอนหน้าปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็กลับไปแก้ที่ตรงนั้นแหละ
อ่า อืม
กลับไปแก้ตรงนั้นซึ่งจะโดยความบังเอิญหรือเป็นความตั้งใจผมไม่รู้แต่ว่าการประชุมรัฐสภาเมื่อวันศุกร์คุณเจษฎาก็ได้เห็นคุณรังสิมันต์โรม
ครับ ก้าวไกลเขาก็เสนอนี่ให้รัฐสภาก็คือสสสวทบทวนมติของตัวเองได้ไหมโหวตใหม่ได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่ให้มีการทบทวนมติเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ครับ
อันนี้มันเป็นแนวทางที่มันสอดคล้องเลยนะฮะเพียงแต่ว่า ยติด่วนของคุณรังสิมันเนี่ยก็ยังถูกต้านอยู่
อืม ครับ
จากในซี่ของทางสว
เถียงกันอภิปรายกันเยอะเลย
สว สวบอกว่าอย่างนี้มันเท่ากับเป็นการลบล้างลบล้างมติเดิม
อืม
ซึ่งสมาชิกรัฐสภามีมติกันเอง
ครับ
และจะมาลบล้างได้อย่างไรมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการถกเถียงกันอีกรอบหนึ่งฮะเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายท่านประธานสั่งปิดประชุมเลยครับ
อืม
ครับ ผมได้ฟังความคิดเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายแล้ว ผมขอใช้อำนาจ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ตามข้อบังคับที่ ยี่สิบสอง ครับ ขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ ครับ ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ประธานสภาควรจะเปิดดำเนินดำเนินการให้มีการลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตตินี้ การปิดสภาวันนี้เนี่ย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะถูกมองได้ว่า เมื่อเห็นว่าเสียงสวอาจจะไม่มากพอหรือเปล่าทำให้ไม่นำไปสู่การลงมติ
ถ้าปรากฏว่ามติของสภา ให้มีการทบทวน และเลิกในผลที่เราเคยได้มีมติต่อไป เราก็จะได้ไม่ต้องมาเจอเงื่อนไขของการเลื่อนการประชุมต่อไป ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีคำวินิจฉัยหรือจะมีคำสั่งอย่างใดในอนาคต
ก็ได้ฮะ
ทางออกเดียวไม่มีแล้วเหรอฮะตอนนี้งั้น
ตอนนี้ต้องรอว่าในการประชุมรัฐสภาครั้งหน้าเนี่ย
อืม
ญัตติตอนนี้ยังค้างอยู่นะ
ครับ
เพราะว่ายังไม่มีการถอนญัตติของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเดี๋ยวรอดูการประชุมรัฐสภาครั้งหน้าจะมีการนำเรื่องนี้มาพิจารณาต่อหรือไม่
ครับ อืม
และจะมีผลออกมาอย่างไรอันนี้เป็นทางออกที่มีความรวดเร็วที่สุดและก็มีความเป็นไปได้ที่สุดจะทำให้ภาคส่วนต่างๆสามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะว่าเท่ากับนิตินิติบัญญัติเนี่ยแก้ไขปัญหากันเองไง
ครับ ครับ
แก้ไขปัญหากันเองได้แล้วไม่ต้องไปพึ่งศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่ต้องไปรอคำวินิจฉัยของศาล
ครับ
มันสามารถที่จะเดินหน้าตามกลไกของมันได้อันนี้เป็นวิธีการแรกที่น่าจะทำส่วนวิธีการที่สองเกี่ยวเนื่องกันก็คือว่าทันทีที่ได้รัฐบาล
ครับ
จงเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะว่าถึงแม้สวจะยังมีสถานภาพอยู่เพียงแค่ปีเดียว
ครับ
อาจจะไม่สามารถที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้นะฮะแต่ว่า
อืม
ในมุมของคนที่มีอำนาจนะฮะสองกลุ่มอย่างที่ว่าไว้เมื่อสักครู่หรือแม้แต่สวบางส่วนเองที่ยังหวังยังยังหวังจะไม่ได้ไปต่อเนี่ย
ครับ อืม
ก็อยากจะให้จรรโลงหรือยังคงรัฐธรรมนูญแบบนี้เอาไว้
อ่า นี่เป็นสองทางออกที่น่าจะเกิดขึ้นและควรจะเกิดขึ้นในภาวะแบบนี้นะครับอย่างเร็วที่สุดอย่างที่คุณประจักษ์ว่าก็คือถ้าปัญหามาจากมติของรัฐสภา
ครับ ครับ
ก็แก้มันด้วยมติของรัฐสภาอันนี้น่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกประเด็นแรกที่น่าจะพอทำได้เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญอาจจะต้องคุยกันในระยะยาว
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวคงต้องวิเคราะห์กันแบบวันต่อวันต่อไปนะครับขอบคุณ
อืมตอนนี้ต้องวันต่อวันวันหนึ่งหลายรอบด้วยซ้ำไปฮะ
<laughs> ขอบคุณครับคุณประจักษ์ครับ
ครับยินดีครับ